หมดไป หกแสนห้าพันแปดร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้การสนับสนุนเป็นเงินอุดหนุนมา สองแสน บาท ของเทศบาลเมืองชุมเห็ด จะพิจารณาอุดหนุนให้อีก หนึ่งแสนห้าพัน บาท ไป ห้าหมื่น บาท นะครับ งานนี้อยู่ในความรับผิดชอบของ สภาวัฒนของวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดต้องมีต้นทุนของตนเอง นะครับ โดยระเบียบการเบิกจ่ายของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัฒนธรรมจังหวัดมีเงิน ตั้งต้นกิจกรรมนี้อยู่ สามพัน นะครับ สามพัน ที่เหลือก็คงจะเป็นขอรับบริจาคจากภาคเอกชนอีกประมาณ สองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาท โดยประมาณนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้ ก็คงกราบเรียนที่ประชุมตรงนี้ว่า วันนี้ เรามาประชุมวันนี้คงจะต้อง สรุปในเรื่องของการ จัดงานครั้งนี้เพราะว่า วันนี้วันที่ เก้า แล้วเหลือเวลาอยู่ สิบ กว่าวันนะครับ ก็คงจะต้อง ให้ที่ประชุมช่วยกันพิจารณาว่า กิจกรรมต่างๆที่เราจะจัดนั้น ฝ่ายใดจะรับผิดชอบ อะไรยังไงแล้วก็การเบิกจ่ายเงินจะทำอย่างไรนะครับ <coughs> ก่อนที่จะถึงตรงนี้เนี่ย ท่าน รองเฉลิมพลท่านก็เชิญทาง ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็คณะกรรมการกระจายอำนาจ มาดูว่า ถ้าเราจะจัดงานลักษณะอย่างนี้ การเบิกจ่ายงบประมาณยังไงจึงจะถูกต้อง แล้วก็เป็นไปตามระเบียบ แล้วทำแล้วทุกคนมีความสุข เพราะฉะนั้นพอเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็เลย ทางคณะกรรมการกระจายอำนาจและคณะกรรมการ ที่ดูแลงานท้องถิ่นเนี่ยก็เลยบอกว่า ตรงนี้เงินเงินทั้งหมดรายได้ทั้งหมดที่โอนเข้ามาเนี่ย จะโอนมาที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับ เมื่อโอนเข้าไปที่วัฒนธรรมจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัดนั้นจะออกใบเสร็จให้ ใบเสร็จรับเงินให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เทศบาลเมืองชุมเห็ด ที่คณะกรรมการที่ไปบริจาค รับบริจาคมาต้องเอาเงินไป ที่วัฒนธรรมวัฒนธรรมก็จะออกใบเสร็จรับเงินให้ แล้วก็คุมการใช้จ่ายตามระเบียบนะครับอันนี้ผม ผมนำเรียนเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ วันนี้คงจะ เสนอว่าในกรอบงานของ การเตรียมการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์นั้น แต่ละฝ่ายตามคำสั่ง จะต้อง ทำอย่างไรบ้าง ซึ่งผมเองนั้น ปีนี้ก็ต้องต้องกราบเรียนทุกท่านว่าปีนี้นี่ ผมเพิ่งมาจับเป็นครั้งแรก ก็คงต้องอาศัย พี่ๆทุกท่านนะครับให้คำชี้แนะ เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติให้มันถูกต้องครับ ขอกราบ